วันนี้ไปจนถึงช่วงปลายเดือนนี้ค่ะประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นนะคะอยากให้ระมัดระวังเรื่องของอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้จากฝนตกหนักนะคะนอกเหนือไปจากนั้นเดี๋ยวพาไปที่ศรีสะเกษกันนะคะผามออีแดงฝนตกลงมาเยอะค่ะทำให้มีทะเลหมอกสวยงามมากนะคะคนก็ไปท่องเที่ยวกันค่ะ บรรยากาศที่บริเวณผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะซึ่งอยู่ติดกับปราสาทพระวิหารของประเทศกัมพูชาค่ะช่วงนี้เนี่ยฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยแล้วก็เป็นทะเลหมอกแบบนี้นะคะก็เป็นเขต เขมรต่ำของประเทศกัมพูชาที่เกิดทะเลหมอกค่ะโดยฝนตกไปแล้วประมาณ15นาทีค่ะก็จะเกิดภาพสวยงามแบบนี้เป็นบริเวณกว้างในเขตฝั่งกัมพูชาซึ่งพอเกิดแล้วก็ถูกลมพัดมานะคะทำให้หมอกค่ะก็ลอยเข้ามาปกคลุมในเขตผามออีแดงอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเป็นทัศนียภาพที่สวยงามค่ะนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยก็ชื่นชอบกันนะคะซึ่งจุดนี้ค่ะนักท่องเที่ยวเขานิยมขึ้นมารับพลังตะวัน3แผ่นดินก็คือไทยลาวและกัมพูชาด้วยนะคะ ซึ่งร้อยตำรวจเอกหญิงวรินทร์รัฐใหม่หัวหน้าฝ่ายกำลังพลและกิจการพลเรือนที่ทำการตระเวนชายแดนภาค 2ก็ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ผามออีแดงนะคะ ซึ่งตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 ก็เปิดเผยนะคะว่าแต่ละวันนักท่องเที่ยวมาชมทะเลหมอกต่อเนื่องเลยค่ะก็เลยจัดกำลังพลตชด.ปฏิบัติหน้าที่บริการแล้วก็อำนวยความสะดวกรวมไปถึงดูแลด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวนะคะดูทั้งด้านการจราจรด้านการพยาบาลแล้วก็ให้คำแนะนำทั่วไปกับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ จากภาพความสวยงามพาไปดูที่จังหวัดราชบุรีค่ะฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วลมก็แรงนะคะในพื้นที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีทำให้ต้นโพเก่าแก่อายุกว่า150ปีล้มทับวิหารหลวงพ่อสมปรารถนาและศาลหลวงพ่อโตซึ่งอยู่ภายในวัดจอมปราสาทพังเสียหายนะคะเจ้าหน้าที่จากอบต.คลองข่อยก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็พบว่าเสาของวิหารรวมไปถึงหลังคาเนี่ยพังถล่มลงมาค่ะส่วนองค์หลวงพ่อสมปรารถนาเสียหายเล็กน้อยและรูปปั้นหลวงพ่อโตไม่มีความเสียหายค่ะ ชาวบ้านพร้อมเจ้าหน้าที่อบต.คลองข่อยก็นำเลื่อยยนต์มาตัดกิ่งไม้ออกนะคะแล้วก็นำกรวยยางมาวางปิดถนนไม่ให้รถผ่านเพราะว่ากลัวว่าหลังคาเนี่ยจะ ล้มทับลงมาแล้วเกิดอันตรายใช้เวลาช่วยกันประมาณ2ชั่วโมงค่ะก็สามารถกู้ต้นโพได้จากนั้นก็จะดำเนินการรื้อหลังคาวิหารและศาลหลวงพ่อโตออกเพื่อที่จะเตรียมบูรณะซ่อมแซมต่อไปนะคะ ยังต้องเตือนคุณผู้ชมกันค่ะเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศว่าทั่วไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น60%ของพื้นที่และฝนจะตกต่อเนื่องอาจจะจนถึง 25 มิถุนายนนะคะเพราะว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยและช่วงนี้ก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมที่ประเทศลาวตอนบนแล้วก็เวียดนามตอนบนค่ะแล้วก็ยังมีลมใต้ปกคลุมภาคกลางตอนล่างรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลแล้วก็ภาคตะวันออกค่ะ ทำให้ไทยมีฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหนักมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะส่วนภาคกลางซึ่งก็รวมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ด้วยจะมีฝนตกเพิ่มมากขึ้นค่ะ ส่วนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งเตือนพื้นที่เฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงใน 27 จังหวัดนะคะก็เตรียมรับมือกันตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 27 มิถุนายนจะมีที่นครสวรรค์แล้วก็อุทัยธานีค่ะส่วนภาคอีสานก็คือหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอุดรธานีชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีนะคะภาคกลางกาญจนบุรีสุพรรณบุรีชัยนาทลพบุรีสระบุรีราชบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ส่วนภาคตะวันออกค่ะนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดก็ขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งหรือว่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะคะรวมไปถึงป้ายโฆษณาแล้วก็สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงด้วยเพราะว่าลมอาจจะแรงได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรายการ TNN News ข่าวเย็นนะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 คุณจะไม่พลาดทุกรายการสดรวมไปถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ